แต่ถ้าขุนแผนมีเมียเยอะแน่ เอางานเข้าแล้วสิ เมียเยอะขนาดนั้น <laughs> มีหลาย ไม่เอาไม่เอา ได้จานหนึ่งเลย ยังเหลืออีกนะ ยังเหลืออีกดูดิ นั่นแหละค่ะกลัวจะ มาไม่ถึงเรา <laughs> ผักกำหนึ่งเป็นจานยังเหลืออีกนะผักบ้านเราสุดยอด เอาไว้ทำกินอีกเวลาหนึ่งได้เลยสบายสบาย รับอะไรดีครับ ข้าวโพดหวานๆจ้ะ หวานเจี๊ยบเลย รับอะไรดีครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอ้ยเสียงเพลงเขาลืมนะเขาเปิดเพลง ช่างมันเดี๋ยวค่อยเข้าไปปิดเพลงเอา อยู่ใกล้หน่อยไม่ได้นะ <laughs> จะเหมาหมดเลยผัก <laughs> แม่นนะพี่เนาะ ชอบจริงๆผักเนี่ยเนาะใช่พี่ดูว่า แกเอามาล่นอ่าล่นแผงของแกทำไปทำมายุบบุบบุบเลยแป๊บเดียวครับ พอพักจะปลูกเองเขาก็เลย คนมาคนละหลายๆกำเลย อะไร
เอาไปให้น้องมันทำให้
ไปลูก ไปเลยแกไปเลยพี่น้องเขาเลย อย่าข้าม ของวิเศษฉันห้ามข้าม
มันไม่ล้างก่อนนะ
ไม่จำเป็นเนาะก็ล้างมาจนสะอาดสะอาด ถ้าเราล้างมาอย่างดีแล้ว <chuckles> รอดูนะ ว่าอันเขาเขาเขาผัดคะน้าหมูกรอบเนาะแต่ผมบอกว่าผมจะเอาหมูนิ่มๆแต่ว่าผักกรอบๆคอยดูเขาจะว่าไง <laughs> อยากกินแต่ของเปรี้ยวๆแน่ว่าไปงั้นนะ
อ่ะ
เอาเอาหมูนิ่มๆนะ เอาหมูนิ่มๆคะน้ากรอบๆ <laughs>
เอาราคาคิดห้าสิบบาทแล้วแต่ ตาลจะใส่ไหมล่ะ
<laughs> แต่จะไปบังคับน้องทรมานน้อง ทำไมไม่เอาเข่าอ่ะน้องหมอ
ฮะ
เอาน้องหมอไปไหนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่ามันหมดหรือเปล่า
จะมีที่ไหน
เดี๋ยวไปดูข้าวก่อนตาลว่ามีหรือเปล่า
จะไปเปลืองข้าวน้อง <laughs> ขอบคุณสติ๊กเกอร์เรือครับพี่ จะตั้งใส่จานมาให้น้องตัว
ตาลเอาแต่กับ ตาลเอาแต่กับ เอาแต่กับ